การทำงานหลังจากอัปเกรด partner การขายที่จะทำให้คุณมีร้านออนไลน์และสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณเองด้วยแอปพลิเคชัน Droprich มาพร้อมกับเทคนิคที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เพียงเริ่มจากการขอเข้าร่วมกลุ่ม Facebook ให้คุณเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Droprich เลือกเมนูบัญชี ในส่วนของข้อมูลการขายให้คุณเลือกศูนย์การเรียนรู้ กลุ่มแต่ละกลุ่มนั้นจะแนะนำเทคนิคการขาย การทำธุรกิจ และการสร้างรายได้ต่างๆ ดังนี้ Mindset วิธีการคิดสำคัญกว่าวิธีการ กลุ่มที่จะทำให้คุณมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น และมีเทคนิคการขายใหม่ๆติดตามได้ทุกวัน Skill Set เรียนรู้เครื่องมือและวิธีการใช้เครื่องมือ แนะนำการใช้เครื่องมืออื่นๆ นอกเหนือจากแอปพลิเคชัน Droprich จะช่วยทำให้คุณปิดการขายได้เร็วขึ้น และง่ายยิ่งขึ้น New Gen สอนคนใหม่สร้างรายได้ ทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน Droprich กลุ่มสำหรับผู้เริ่มต้นที่จะทำธุรกิจ และอยากจะสร้างรายได้นอกเหนือจากงานประจำ เพื่อให้เกิดรายได้มากกว่าเดิม Copywriting การทำคอนเทนต์ กลุ่มที่จะช่วยแนะนำสินค้าในแอปพลิเคชัน Droprich ที่มีมากกว่า หกสิบ แบรนด์ มาพร้อมกับเทคนิคการขาย และการโพสต์ขายสินค้าผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ นั่นเอง Personal Branding and Advertising กลุ่มที่จะแนะนำการสร้างแบรนด์ของคุณ และการทำโฆษณา เพื่อดึงดูดให้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น บี โอ Key Success กลุ่มที่จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวความสำเร็จด้วยแอปพลิเคชัน Droprich เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจให้กับคุณ วิธีการเข้าร่วมกลุ่ม ให้คุณกดที่รูปของกลุ่มที่คุณต้องการ แล้วระบบจะแสดงการขออนุญาตจาก Facebook ถ้าหากคุณยังไม่ได้ทำการล็อกอิน Facebook ให้ทำการล็อกอินอีกครั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงหน้าจอกลุ่ม ให้กดเข้าร่วม จากนั้นก็รอผู้ดูแลทำการอนุมัติได้เลย หรืออีกวิธี คุณสามารถทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มแต่ละกลุ่มได้เลยค่ะ หลังจากที่ผู้ดูแลทำการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ให้คุณเข้าไปตรวจสอบกลุ่มในแอปพลิเคชัน Facebook กดเข้าไปที่กลุ่ม แล้วทำการปักหมุด โดยสามารถทำการปักหมุดกลุ่มได้ง่ายๆ ให้คุณกดที่ขีดสามขีด แล้วเลือกจุดสามจุด จากนั้นก็กดปักหมุดกลุ่มได้เลยค่ะ หลังจากนั้น Facebook ก็จะแสดงกลุ่มที่ทำการปักหมุดให้อันดับแรกเลย ในกลุ่มแต่ละกลุ่มจะมีการไลฟ์สอนงาน สอนการทำการตลาดและการขายต่างๆทุกวัน คุณสามารถติดตามในกลุ่มได้เลยค่ะ การใช้งาน ไลน์ Official Account หรือ ไลน์ โอ เอ Customer ที่ทำการเปิดร้าน Partner ตั้งแต่ สาม ชิ้นขึ้นไป จะได้รับเซตระบบหลังบ้าน ไลน์ โอ เอ ซึ่ง ไลน์ โอ เอ นั้นจะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายให้กับคุณ และช่วยในการตอบลูกค้าได้ไวขึ้นนั่นเอง ในกรณีที่คุณทำการสั่งซื้อสินค้าและชำระเงินเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับสคริปต์ปิดการขายเพื่อนำมาเซต ไลน์ โอ เอ วิธีการให้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในแอปพลิเคชัน ดรอปริช ที่เมนูบัญชี ให้คุณกดเข้าไปที่รูปกระดิ่งตรงนี้ แล้วจะมีการแจ้งเตือน ยินดีด้วยของขวัญสุดพิเศษสคริปต์ปิดการขาย คุณก็สามารถกดเข้าไปแล้วบันทึกไฟล์เก็บไว้ที่เครื่องส่วนตัวของคุณได้เลย การรับสิทธิ์ ไลน์ โอ เอ ให้คุณทำการแอดไลน์นี้เลย จากนั้นทักแชทแล้วพิมพ์คำว่าขอรับ ไลน์ โอ เอ พร้อมกับส่งสลิปหลักฐานการโอนเงิน และภาพหน้าจอออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อสินค้า จากนั้นรอแอดมินตรวจสอบความถูกต้อง แล้วรอรับลิงก์ได้เลยค่ะ เมื่อคุณได้รับลิงก์แล้วจะต้องรีบกดรับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้คุณกดที่ลิงก์แล้วกดเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี ไลน์ ส่วนตัว จากนั้นระบบจะแสดงรายละเอียดคุณได้รับสิทธิ์ แล้วกดตกลงอีกครั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้วระบบจะแสดงข้อความเพิ่มคุณเป็นแอดมินแล้วนั่นเอง จากนั้นให้คุณทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ไลน์ Official Account เอาไว้ที่เครื่องของคุณ แล้วเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน กดลงทะเบียนเข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ แล้วกดอนุญาต กดตกลง เพียงเท่านี้คุณก็มีบัญชี ไลน์ โอ เอ แล้วค่ะ ขั้นตอนในการเริ่มใช้ ไลน์ โอ เอ ถ้าหากคุณต้องการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ สามารถกดเข้าไปที่ชื่อบัญชี จากนั้นกดเข้าไปที่รูป แล้วกดเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไป ถ้าหากคุณต้องการเปลี่ยนชื่อ หรือเพิ่มสถานะ ก็สามารถแก้ไขได้เลย ขั้นตอนการตั้งค่าข้อความทักทายเพื่อนใหม่ ให้คุณไปที่ปุ่ม Home จากนั้นเลือกข้อความทักทายเพื่อนใหม่ แล้วแก้ไขข้อความในกล่องได้เลย โดยข้อความที่จะกรอกลงไปนั้น คุณสามารถดูได้จากสคริปต์ปิดการขายที่ได้รับได้เลยค่ะ โดยการกรอกจะต้องกรอกไม่เกิน ห้าร้อย ตัวอักษรต่อหนึ่งกล่องข้อความเท่านั้น คุณสามารถเพิ่มอีโมจิ ชื่อผู้ใช้ หรือชื่อบัญชีของคุณได้เลยค่ะ ในกรณีที่คุณต้องการเพิ่มสติกเกอร์